สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันในวันนี้นะคะ เราจะมาสำรวจโครงสร้างสมองที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างเอ่อเยื่อไมลินค่ะ ปกติเราก็จะมองมันเป็นแค่ฉนวนหุ้มสายไฟในสมองใช่ไหมคะ แต่ว่ามีงานวิจัยใหม่ที่แบบชวนให้คิดไปอีกทางเลย
ใช่ครับ คือมองว่าคุณสมบัติทางกายภาพที่ทำให้มันเป็นฉนวนที่ดีมากๆเนี่ยแหละเอ่ออาจจะทำให้มันกลายเป็นเหมือน เครื่องกำเนิดควอนตัมไปโดยบังเอิญซะงั้น
โห เครื่องกำเนิดควอนตัมเลยเหรอคะ
ครับผม แนวคิดนี้มาจากงานวิจัยล่าสุดเลยของลิวเชนแล้วก็ออที่ตีพิมพ์ใน Physical Review E ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เองครับ เขาเสนอว่าโครงสร้างของเยื่อไมเยลินเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าคู่โฟตอนพัวพันหรือ entangled by photons ขึ้นมาได้
โฟตอนพัวพัน
ครับ ซึ่งถ้ามันเป็นจริงขึ้นมานะเอ่อมันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าใจการทำงานของสมองไปได้เลยนะครับ
ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันว่ามันเป็นไปได้ยังไง กลไกมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญกับความเข้าใจเรื่องสมองหรือว่าโรคอย่าง เอ็ม เอส มากน้อยแค่ไหนนะคะ เอาละค่ะ เริ่มจากความเข้าใจเดิมๆก่อนไหมคะ ทบทวนกันสั้นๆว่าปกติแล้วไมอลินเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะคะ
ครับครับ ได้เลยครับ ก็เดิมทีเรารู้กันว่าไมอลินคือชั้นไขมันหนาๆเลยนะครับ ที่พวกเซลล์เกลียเนี่ยสร้างขึ้นมาพันรอบๆแอกซอน หน้าที่หลักๆก็คือ เป็นฉนวนไฟฟ้าทำให้สัญญาณประสาท มันกระโดดข้ามปลอกฉนวนไปได้เร็วขึ้นมากๆ ที่เรียกว่า saltatory conduction นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนสายไฟที่มีฉนวนหุ้มอย่างดี
ใช่ครับ ช่วยให้สมองส่งสัญญาณได้เร็วแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วย
โอเคค่ะ อันนั้นคือบทบาทคลาสสิกที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ว่าประเด็นที่งานวิจัยนี้ชี้ คือคุณสมบัติทางกายภาพมันเองเลยใช่ไหมคะ ที่ทำให้มันเป็นฉนวนที่ดีเนี่ย ทั้งรูปทรงที่เป็นกระบอก โครงสร้างที่เป็นชั้นๆ มีดัชนีหักเหต่างกัน แล้วก็เอิ่มพันธะคาร์บอนไฮโดรเจน หรือ ซี เอช ที่เยอะมากๆในไขมัน ทั้งหมดนี้มันดันไปสร้างสภาวะที่เหมาะเจาะพอดีกลายเป็นเหมือนเอ่อโพรงเรโซแนนซ์เชิงแสงขนาดจิ๋วขึ้นมาเอง
ถูกต้องเลยครับ คือมันเหมาะเจาะมาก แล้วไอ้เจ้าพันธะ ซี เอช จำนวนมหาศาลในไขมันไมอิลินเนี่ยนะ มันสั่นด้วยความถี่เฉพาะตัวของมัน ซึ่งพอดีกับระดับพลังงานในช่วงอินฟราเรดกลาง ทำให้ทุกมันทำหน้าที่เหมือนตัวปลดปล่อยควอนตัมตามธรรมชาติได้เลย
ตัวปลดปล่อยควอนตัม
ครับ ทฤษฎีเขาก็เสนอว่า ภายในโพรงไมอิลินนี่แหละ อาจจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่าการปลดปล่อยรังสีแบบขั้นบันได หรือ cascade emission คือพอพันธะ ซี เอช ถูกกระตุ้น มันจะปล่อยโฟตอนอินฟราเรดกลางออกมา สอง ตัวตามลำดับกัน
แล้วสองตัวนี้
ครับ คาดว่าโฟตอนคู่นี้น่าจะอยู่ในสถานะพัวพันกันหรือ entangled นั่นเองครับ
เดี๋ยวนะคะ นี่เรากำลังพูดถึงหลักการจากเอ่อ Cavity Quantum Electrodynamics หรือ ซี คิว อี ดี หรือเปล่าคะ ที่ว่าสภาพแวดล้อมเล็กๆ มันควบคุมปฏิกิริยาควอนตัมได้ คล้ายๆ กับที่เราสร้างโพรงเล็กๆ ในห้องแลบเพื่อควบคุมแสงหรืออะตอม
ใช่เลยครับ ใช่เลย หลักการพื้นฐานเดียวกันเป๊ะเลย แต่แทนที่จะเป็นโพรงที่เราสร้างขึ้นมาในห้องแลบ อันนี้มันคือโครงสร้างทางชีววิทยาเลย ที่แบบว่าวิวัฒนาการมาเพื่อทำหน้าที่อย่างอื่น แต่ดันมีคุณสมบัติทางฟิสิกส์ที่เอื้อต่อปรากฏการณ์ควอนตัมนี้พอดี
อ๋อ
ซึ่งมันก็ต่างจากกระบวนการสร้างโฟตอนพัวพันในห้องแลบอย่างพวก เอส พี ดี ซี อะไรพวกนั้นที่ต้องใช้อุปกรณ์ซับซ้อนกว่านี้เยอะครับ
แต่แต่คำถามคลาสสิกมันก็ต้องกลับมาอีกแล้วนะคะ คือสมองคนเรามันทั้งอุ่นทั้งเปียก แล้วก็มีสัญญาณรบกวนเยอะแยะไปหมดเลย แล้วสภาวะควอนตัมที่มันเปราะบางมาก ๆ อย่างสถานะพัวพันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นแล้วก็อยู่รอดได้จริง ๆ เหรอคะ ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น ปัญหาเรื่อง decoherence เหรอคะ
ครับ อันเนี้ยเป็นความท้าทายสำคัญของแนวคิดสมองควอนตัมเสมอมาเลยครับ ถูกต้องเลย แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของทฤษฎีไมลินอันนี้ก็คือว่า ตัวไมลินเองเนี่ยโดยธรรมชาติมันเป็นฉนวนไฟฟ้าและแสงที่ดีเยี่ยมอยู่แล้ว โครงสร้างที่เป็นชั้น ๆ หนาแน่นของมันเนี่ยเอ่ออาจจะช่วยป้องกันกระบวนการควอนตัมที่เกิดข้างใน ไม่ให้ถูกรบกวนจากสภาพแวดล้อมภายนอกได้ในระดับหนึ่งนะครับ
อ๋อ คือตัวมันเองช่วยป้องกันตัวเองได้บ้าง
ครับ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นข้อได้เปรียบถ้าเทียบกับทฤษฎีอื่นอย่าง Orch O R ที่เสนอว่าเกิดในไมโครทูบูลส์ซึ่งมันดูจะเปิดรับสิ่งรบกวนมากกว่าไมลินนะครับ
ถ้าเทียบกันแล้วทฤษฎีไมลินนี้ฟังดูเอ่อติดดินกว่าไหมคะ เพราะมันอิงกับโครงสร้างชีวภาพที่เราคุ้นเคยมาก ๆ คือไมลิน แล้วก็ใช้หลักฟิสิกส์ควอนตัมที่เป็นที่ยอมรับอย่าง ซี คิว อี ดี ผลลัพธ์ก็คือโฟตอนพัวพัน ซึ่งมันเหมือนเป็นทรัพยากรที่อาจจะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นต่อได้อีก
ใช่ครับ
ในขณะที่ Orch O R ของ Penrose Hameroff อันนั้นจะดูเอ่ออาศัยฟิสิกส์ที่ยังเป็นการคาดการณ์อยู่อย่าง Objective Reduction แล้วก็พุ่งเป้าไปที่การอธิบายสติสัมปชัญญะโดยตรงเลย ซึ่งมันพิสูจน์ได้ยากกว่ามาก
ใช่ครับ จุดแข็งสำคัญมาก ๆ ของทฤษฎีไมอิลินนี่คือความสามารถในการทดสอบได้ หรือ falsifiability ครับ คือเราสามารถออกแบบการทดลอง เพื่อไปตรวจจับไอ้เจ้าคู่โฟตอนอินฟราเรดกลาง ที่พัวพันกันที่น่าจะถูกปล่อยออกมาจากเนื้อเยื่อประสาทที่มีไมอิลินได้จริงๆ
ตรวจจับได้เลย
ครับ ถ้าตรวจพบจริงนะ ก็จะเป็นหลักฐานสนับสนุนที่หนักแน่นมาก ๆ เลย
โอเคค่ะ ฟังดูมีความเป็นไปได้ทั้งทางทฤษฎีแล้วก็ทดลองได้จริง แล้วถ้าถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาล่ะคะ มันสำคัญยังไง เรื่องโฟตอนพัวพันในไมอีลินเนี่ย มันจะเปลี่ยนความเข้าใจเราเรื่องสมองหรือว่าการรักษาโรคได้จริงๆเหรอคะ
อ๋อ มีนัยยะสำคัญหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยนะ โฟตอนพัวพันพวกนี้เนี่ย อาจจะเป็นกลไกเบื้องหลังการซิงโครไนซ์หรือการประสานงานกันอย่างรวดเร็วมากๆ ของเครือข่ายประสาทที่อยู่ห่างไกลกันในสมอง ซึ่งเป็นอะไรที่กลไกแบบคลาสสิกเดิมๆเนี่ยยังอธิบายได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
อ๋อ การเชื่อมต่อระยะไกล
ครับ แล้วอย่างที่สองซึ่งสำคัญมาก คือมันให้มุมมองใหม่เลยกับโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็งหรือ เอ็ม เอส ครับ
อ่า ใช่เลย โรค เอ็ม เอส เนี่ย เยื่อไมลินมันถูกทำลายใช่ไหมคะ ปกติเราก็จะคิดว่าผลกระทบหลักๆ คือสัญญาณประสาทมันช้าลง เพราะเสียฉนวนไป แต่ แต่ถ้ามองด้วยเลนส์ควอนตัมแบบนี้ การสูญเสียไมลินก็คือการทำลายโรงงานผลิตโฟตอนพัวพันพวกนี้ไปด้วย เนี่ยจะช่วยอธิบายอาการทางปัญญาที่ซับซ้อนใน เอ็ม เอส อย่างอาการสมองล้าหรือ cognitive fog ได้ดีขึ้นไหมคะ ว่ามันไม่ใช่แค่สัญญาณช้าลง แต่คือการขาดทรัพยากรควอนตัมที่จำเป็นไป
อ๋อ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ ใช่เลย อาจจะเหมือนกับว่า สมองสูญเสียช่องสัญญาณความเร็วสูงพิเศษแบบควอนตัมไปทำให้การทำงานที่ต้องใช้การประสานงานเยอะ ๆ มันติดขัดหรือว่าช้าลง แล้วมันยังมีอีกแนวคิดหนึ่งด้วยนะครับ ที่เสนอว่าไมอิลินอาจจะช่วยป้องกันการรั่วไหลของไอออนผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ด้วยกลไกควอนตัมบางอย่างอีก
อ้าว มีอีกหน้าที่เหรอคะเนี่ย
ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ ไมอิลินอาจจะทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ทำงานหลายอย่างเชิงควอนตัมเลย คือทั้งสร้างทรัพยากรโฟตอนพัวพัน แล้วก็ป้องกันอันตรายไอออนรั่วไหลไปพร้อม ๆ กัน การสูญเสียมันไปในโรค เอ็ม เอส เนี่ย ก็เลยอาจจะส่งผลกระทบรุนแรง แล้วก็ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องความเร็วสัญญาณที่เราเคยเข้าใจกันมาครับ
เข้าใจประเด็นแล้วค่ะ สรุปได้ว่าเยื่อไมอิลินที่เราเคยเห็นเป็นแค่ฉนวนธรรมดาธรรมดาเนี่ย อาจจะมีบทบาทเชิงควอนตัมที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย คืออาจจะสร้างคู่โฟตอนผูกพันได้ ผ่านกลไกที่อิงกับฟิสิกส์ที่เราก็รู้จักกันดี และเป็นสมมติฐานที่เปิดให้เราทดสอบได้จริง ๆ ด้วย
ถูกต้องครับ ก้าวต่อไปที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการทดลองเพื่อยืนยัน หรืออาจจะหักล้างสมมติฐานนี้ ซึ่งถ้าได้รับการยืนยันขึ้นมานะเออมันอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายในการรักษาโรค เอ็ม เอส ไปเลยก็ได้ จากแค่การลดการอักเสบไปสู่การเน้นฟื้นฟูโครงสร้างไมอีลิน หรือ structural remyelination เพื่อให้หน้าที่เชิงควอนตัมอันนี้มันกลับคืนมาได้
น่าสนใจมากค่ะ ก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้ ดิฉันขอทิ้งท้ายคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะคะ มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่า โครงสร้างทางชีววิทยาอีกมากมายเลยที่ดูเผินๆว่าเรียบง่าย หรือมีหน้าที่แค่อย่างเดียวเนี่ย อาจจะซ่อนบทบาทเชิงควอนตัมที่น่าทึ่งเอาไว้ ซึ่งวิวัฒนาการอาจจะสร้างมันขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์หนึ่ง แต่ธรรมชาติก็แบบฉวยโอกาสนำคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของมันมาใช้ประโยชน์ในอีกทางหนึ่ง โดยที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย เป็นไปได้ไหมคะ